สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูต้านะคะ
ครูแนนค่ะ
วันนี้เรามาเรียนหน่วยเรียนรู้หนูน้อยน่ารัก เรื่องมารยาทในการฟังการพูดกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเราใช้อวัยวะอะไรในการฟัง หูใช่ไหมคะ การฟังที่ดีนะคะเด็กๆ เมื่อมีคนพูดเราต้องหยุดฟัง ถือว่าเป็นมารยาทในการฟังนะคะ
แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าเราใช้อวัยวะอะไรในการพูด ตาหรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็นหู อวัยวะที่ใช้ในการพูดก็คือ ปากใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนการพูดที่ดี เราไม่ควรพูดสอดแทรกในขณะที่คนอื่นพูดอยู่ การพูดต้องมีหางเสียงค่ะ หรือครับทุกครั้งจะทำให้เด็กๆดูน่ารักขึ้นเยอะเลยนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพสองภาพ ให้เด็กๆทายกันว่าภาพไหนควรทำและภาพไหนไม่ควรทำนะคะ มาดูรูปแรกกันค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังไม่พูดหรือเล่นกันในระหว่างที่คุณครูพูดอยู่ นี่คือสิ่งที่ควรทำนะคะเด็กๆ มาต่อกันที่รูปที่สองกันเลยค่ะ ในขณะที่คุณครูสอนอยู่ เด็กๆต่างพากันเล่น พูดคุยเสียงดัง แบบนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะเด็กๆ เพราะมารยาทในการฟังที่ดี เมื่อมีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟัง ไม่ควรพูดสอดแทรกในระหว่างที่คนอื่นพูดอยู่นะคะเด็กๆ เด็กรู้แล้วนะคะ ว่าการฟังกับการพูดที่ดีควรทำอย่างไร เด็กๆอย่าลืมทำตามด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูจะมีนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะมาให้นักเรียนฟังกันนะคะ
ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทุกๆวัน เขาจะต้อนฝูงแกะไปกินหญ้าใกล้เนินเขา และนั่งเฝ้ารอจนกว่าแกะจะกินหญ้าเสร็จ เป็นแบบนี้ทุกๆวัน เพื่อคอยปกป้องฝูงแกะให้พ้นจากการเป็นเหยื่อของหมาป่า
เฮ้ยเบื่อจังเลย ต้องคอยมานั่งเฝ้าเจ้าฝูงแกะแบบนี้ทุกวันเลย ไม่มีอะไรสนุกสนุกตื่นเต้นให้ทำบ้างเลยอืมตื่นเต้นเหรอ
ทันใดนั้น เด็กเลี้ยงแกะก็วิ่งอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พร้อมกับร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงดังว่า
ช่วยด้วย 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 ใครก็ได้ช่วยที หมาป่ามันมากินแกะของฉัน
เมื่อชาวบ้านได้ยิน ต่างก็ตกใจ รีบคว้าของใกล้มือ ทั้งจอบ ไม้ เสียม แล้ววิ่งตามเจ้าเด็กเลี้ยงแกะไปที่เนินเขา
เอาเร็วๆ พวกเราไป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 ช่วยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะกันหน่อย หยิบอาวุธกันไปด้วยนะ คนละไม้คนละมือเร็วๆเข้า
เมื่อชาวบ้านตามไปถึง ก็ไม่พบหมาป่าสักตัว แต่กลับเห็นฝูงแกะกำลังกินหญ้ากันอย่างสบายใจ
ไหนล่ะเจ้าหมาป่าล่ะฮะ
<laughs> ฉันน่ะขำจนท้องแข็งไปหมดแล้ว <laughs> พวกท่านน่ะมาช้าเองหมาป่ามันวิ่งหนีไปทางโน้นแล้ว
เมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้น ก็รู้ทันทีว่าถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอก ทุกคนต่างโมโหที่โดนหลอก และต้องเสียเวลาทำงานไปโดยเปล่าประโยชน์ ฝ่ายเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ เมื่อหลอกชาวบ้านได้สำเร็จครั้งหนึ่งแล้ว ก็ยังหลอกชาวบ้านเช่นเดิมอีกครั้ง และวันหนึ่ง มีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่ง ได้ออกมาหาเหยื่อ ไล่จับแกะกินเป็นอาหารจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก รีบวิ่งหน้าซีด พร้อมตะโกนเสียงดังเข้าไปในหมู่บ้านว่า
ช่วยด้วย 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 หมาป่ามากินแกะ หมาป่ามากินแกะของฉัน ช่วยฉันที ช่วยฉันที
เด็กเลี้ยงแกะตะโกนขอความช่วยเหลือจนคอแห้ง แต่ไม่มีชาวบ้านคนใดสนใจเลย เพราะคิดว่าคงโดนหลอกอีกตามเคย จนในที่สุดหมาป่าก็ไล่กินแกะทั้งฝูงจนหมด เด็กเลี้ยงแกะจึงได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจ
<laughs> ไม่น่าเลย ฉันไม่ควรเล่นโกหกชาวบ้านเลย <laughs> พอฉันพูดจริงก็เลยไม่มีใครช่วยเหลือฉันเลยสักคนเดียว <laughs> เจ้าแกะของฉันตายหมดแล้ว <laughs> ฉันขอโทษนะ
กว่าเจ้าเด็กเลี้ยงแกะจะรู้ตัวก็สายไปซะแล้ว เขาเสียฝูงแกะไปทั้งฝูง และไม่มีใครเชื่อในคำพูดของเขาอีกเลย เพราะการโกหกนั่นเอง